สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ครับผมวันนี้ผมจะ มา พูดเรื่องการดูแลรักษารถสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ท่านที่เพิ่งออกรถมาใหม่แล้ว ความรู้เรื่องรถไถยัง มีไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาพูดคร่าวๆให้ฟังว่า วิธีการดูแลรถไถการอัดจระบีรถแล้วก็เช็ครถก่อนออกทำงาน แล้วก็ หลังทำงาน โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจาก อุปกรณ์ชุดต่อพ่วงนะครับพวก ผานไถทั้งหลายนะครับ เราควรที่จะตรง จุดเชื่อมอย่างนี้นะครับพวกแขนยกพวกแขนกลางอย่างนี้ เราควรที่จะเอาน้ำมันเก่าน้ำมันเครื่องหรืออะไรน้ำมันอะไรที่ มีความหล่อลื่นนะครับเอามาหยอดใส่ เพื่อไม่ให้มันสึกหรอนะครับ ตรงนี้ อย่างของผมผมเอาน้ำมันเครื่องเก่านะครับน้ำมันเครื่องเก่านี่มาหยอดใส่ ตรงนี้ เขายืดอายุการใช้งานของ ตรงลูกหมากตรงนี้นะครับ เรื่อง การอัดจระบีนะครับหลายท่าน อาจจะยังไม่รู้ท่านใดที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับหลายท่านที่ยังไม่รู้ว่าอาจจะระบีอัดตรงไหนบ้างนะครับของตัวรถ หลักๆเลย คานหน้านะครับตรงคานหน้าจะมีอยู่2จุด คานหน้าจะมีอยู่2จุด เดี๋ยว ผมจะให้ดู ตรงนี้1จุดนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็อีก1จุดตรงนี้จะอยู่ลึกหน่อย อยู่ข้างใต้สายไฮดรอลิกนะครับ ตรงนี้ข้างใต้สายไฮดรอลิกตรงนี้ สายนี้ขึ้นไปข้างบน กล้อง มันไปไม่ถึงนะครับ นี่ตรงนี้ มี2จุดนะครับอย่าลืมคานหน้า มี2จุด แล้วก็ ตรงคาน ใบดันดิน คานใบดันดินก็มี2จุดเช่นกัน ตรงนี้1จุดแล้วก็ ฝั่งด้านโน้นอีก1จุด หลักๆที่ควรที่จะ อัดจระบีบ่อยๆนะครับ เป็นไปได้เลย อัด เป็นผมเนี่ยผมอัดทุกครั้งนะครับก่อนออกทำงาน อัดเข้าไปทีละนิดก็ได้ แล้วก็ ผานครับผานไถนี่สำคัญ ผานไถสำคัญมาก ตรงนี้อัดเข้าไปเลย นะครับเห็นไหม อัดให้มันเยอะออกมาเลยครับ เยอะออกมาเลยมันเลอะมันสกปรกก็ไม่เป็นไร มันจะได้เปลี่ยนถ่าย จระบีเก่าออกมาด้วย อัดเข้าไปให้มันเยอะออกมานิดนึง โอเคครับ ก็มาต่อกับเรื่องของลมยางนะครับ ลมยางเราไม่ควรที่จะเติมเยอะนะครับอย่าให้เติมมันแข็งจนเกินไป ถ้าเกิดมันแข็งแล้ว หน้าสัมผัส หน้ายางกับพื้นเนี่ยมันจะมีแค่ตรงกลางตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราเติมแข็งกันไปเวลาเราทำงานยางมันจะไม่ยุบลง เราเติมให้มันพอประมาณให้มันมีความยืดหยุ่นได้ เวลาเราทำงานแล้ว หน้ายางมันจะยุบลงทีนี้พื้นสัมผัสมันจะเต็มกับพื้นดินนะ เพื่อ ยืดอายุของ ดอกยางนะครับก็ไม่ใช่ยืดอายุสิคือจะให้ดอกยางมันกินเสมอกันประมาณนี้นะครับ ยางหลังนี่ผมใส่อยู่ที่จำไม่ผิดนะถ้าเกิดผม ใส่ที่20ยางหน้านี่ใส่ที่25นะครับ แล้วก็เรื่องของกรอง อากาศควรเป่าทุกครั้งนะครับหลังออกทำงาน แล้วก็เป่าหรือไม่ก็เป่าก่อนทำงานก็ได้ แล้วแต่ต้องเป่าทุกครั้งที่จะออกไปทำงาน โอเคนะครับ เรื่องลมยางก็หมดไปแล้วทีนี้ เรื่องของคลัตช์นะครับของคลัตช์นี่สำคัญนะครับสำคัญมากเลย เดี๋ยวผมจะ ระยะฟรีของคลัตช์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ตั้งยังไงนะครับเราควรจะมีระยะฟรีของคลัตช์นี่ ประมาณสัก เดี๋ยวผม ประมาณนี้นะครับเห็นไหม แต่ตอนนี้สปริงผมมันขาดนะสปริงผมมันขาดผมยังผมสั่งศูนย์อยู่แต่ว่ายังไม่ส่งมา โอเคมันก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนระยะฟรีมันก็จะลงมาประมาณนี้ใช่ไหมครับ นี่ มันมีผลดียังไงเราตั้งคลัตช์แบบนี้นะครับคือเวลาเราเท้าเราเนี่ย แตะแป้นคลัตช์อยู่ใช่ไหม มันก็จะ ไม่ส่งผลให้คลัตช์ของเราเนี่ยทำงานนะครับถ้าเกิดเรามีระยะฟรีทิ้งไว้อย่างนี้ อย่าให้มัน ตึงอย่างนี้นะครับถ้าเกิดมันตึงอย่างเงี้ย ระยะฟรีของคลัตช์มันไม่มีนะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้คลัตช์เราเนี่ยหมดเร็ว ตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญอยู่นะครับเรื่องของคลัตช์ โอเคครับเดี๋ยวฝากเพื่อนๆไปตั้งกันดูนะครับ ทิ้งระยะฟรีไว้ประมาณนี้ส่วนวิธีการตั้งนะครับ นี่เลย มันจะมีตรงหัวน็อตตรงนี้นะครับให้คลายออกมา ยืดลงมา โอเคนะครับ เบรกของเบรกก็ไม่มีอะไรนะครับทิ้งระยะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมอ้อมไปให้ดูฝั่งนู้น นะครับเหมือนกันทิ้งระยะเบรกไว้เท่ากันเลย ประมาณนี้ โอเคครับเรื่องของเบรกและก็คลัตช์หมดไป ระบบ 4 wheel นะครับขับเคลื่อน4ล้อ เวลาเราเดินทางเราควรจะปิดไว้นะครับควรจะปิดไว้ไม่ควรจะใช้งานระบบ4ล้อ เพื่อถนอมเฟืองของเราด้วยตรงนี้ ปิดไว้ให้เดินขับเคลื่อน2ล้อพอนะครับเวลาเราเดินทางการเติมน้ำมัน เติมน้ำมันไม่ควรเติมเต็มถังนะครับ เราก็ต้อง สมมุติว่าหน้างานเรามัน ใช้น้ำมันสมมติว่าอยู่ไกลบ้านใช่ไหม อยู่ไกลบ้านแล้วมันต้องใช้น้ำมันเยอะควรจะสำรองไว้สักถังหนึ่งนะครับไม่ควรจะเติมเต็มถังเพราะว่ายังไง เนี่ยครับ เวลารถเราทำงานมันโยกไปโยกมาเดี๋ยว น้ำมันมันระเหยออกตรงปากตรงนี้นะครับ โอเคการเติมน้ำมัน อย่างอื่นก็น่าจะเป็น service ของทางทีมช่างนะครับส่วนที่เราสามารถจะดูแลเองได้ก็ มีประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็น แยกน้ำมันนะครับตรงนี้นี่เดี๋ยวผมให้ดู ตรงนี้มันหมุนได้นะครับนี่ มันหมุนได้หมุน อย่างนี้นะครับดึงขึ้นมา แยกน้ำมันตัวนี้ นี่แยกยังไงแยกเวลาน้ำมันเราหมดถัง เวลาน้ำมันเราหมดถังหมดแบบหมดเกลี้ยงเลยสตาร์ทไม่ติดเราเติมน้ำมันเข้าไปแล้วนี้มันสตาร์ทไม่ติดใช่ไหมเราก็ต้องมาแยกตรงนี้แยกเข้าไปอย่างนี้เพื่อให้มันจะไล่น้ำมันไล่ลมออก โอเคนะครับ อะไรอีก ระดับน้ำมันของ PTO รถผมไม่เคยใช้ PTO นะครับเพราะผมเอามาทำงาน ไร่อย่างเดียว ให้มันอยู่ระหว่างตรงนี้นะครับ มันจะมีขีดให้ดูอยู่ ขีดตรงกลางให้มันเลยตรงกลางขึ้นมา โอเคครับ ก่อนออกทำงานสลักตัวนี้ควรจะเช็คนะครับทุกจุดในรถ สลักอย่างนี้ เป็นไปได้ ซื้อมาไว้สัก10 ตัวนะครับติดรถไปเลย ติดใส่ กล่องเครื่องมือไว้ เวลาเราไปทำงานมันเกาะไม้เกาะอะไรเงี้ยสลักหลุดบ่อยนะครับ สปริงคลัตช์ตัวนี้ก็ควรจะซื้อมาไว้เยอะๆเพราะว่าขาดบ่อยมาก เดือนหนึ่งผมเปลี่ยนประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ โอเค เรื่องของคลัตช์ของเบรกของ น้ำมัน PO กองโซล่าอย่างนี้ก็น่าจะหมดแล้วมีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเขาได้ผมขอเพิ่มเติม คันโยก ชุดต่อพ่วงข้างหลังนะครับพวกคันโยกผานตรงนี้ เพิ่มเติมนิดหน่อย ท่านใดที่รถใหม่มามันจะแข็งใช่ไหมครับ มันแข็งมากเลยแข็งจนปวดแขน เราสามารถมาตั้งความแข็งความ ลื่นได้นะครับตรงนั้นมันจะมีน็อต ให้ดู นี่เห็นไหมครับ เราคลายน็อตออกนะครับเป็นน็อต2ตัว นี่ตัวนี้นะครับ2ตัวคลายยืดออกมาอีก นะครับหมุนลงมาอีกได้ อยากได้ลื่นเท่าไหร่ก็ ปรับเอาเลยนะครับ โอเครายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ก็น่าจะหมดแล้ว ในส่วนของเวลาเราทำงานอยู่นะครับ เรื่องของ เกจวัดความร้อนนะครับเกจวัดความร้อนปกติเวลาทำงานปกตินี้มาตรฐานมันจะอยู่ที่ประมาณ ครึ่งหนึ่งของครึ่งนะครับเนี่ย มันจะขึ้นมาประมาณตรงนี้ ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราทำงานไปเนี่ยความร้อนเรา เลยครึ่งเมื่อไหร่ มัน คือมันควรจะพักรถนะครับถ้าเกิดเลยครึ่งไปเราควรที่จะพักรถอย่าฝืนรถนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันมีปัญหาระยะยาวด้วยเนาะ เรื่องของพวกนี้มันก็สำคัญนะครับอย่าไปฝืนเกินไป โอเคเรื่องความร้อนของรถและส่วนพวก กองโซล่า และ พวกกองน้ำมันอะไรทั้งหลายแหละตรงนี้ก็น่าจะเป็นหน้าที่ของทีม ช่าง service นะครับจากทางศูนย์เขาจะออกมาจัดการให้ตรงนั้น รอบจัดการก็รอบ service ก็จะมีตั้งแต่100ชั่วโมง600ชั่วโมงแล้วก็ 1,000 แล้วก็ 1,500 ใช่ไหมครับ มันก็แล้วแต่ศูนย์เขา ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ อันนี้มันเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับแต่ว่า เรื่องวิธีการดูแลรักษาที่ผมพูดมา ข้างต้นมันสำคัญนะครับ เราอย่าละเลยว่ารถ เราทำงานแล้วเราจะปล่อยทิ้งไว้เราไม่ดูแลมันนี่ มีปัญหาแน่นอนนะครับแล้วก็หลังทำงานเราควรทำอะไรกับเขาบ้างนะครับหลังทำงานก็คือ ควรจะเป่าฝุ่นออกควรจะ เป่า เอา เป่ากรองด้านหน้านะครับคือเปิดฝากระโปรงรถขึ้นใช่ไหมแล้วก็เป่าให้ฝุ่นออกทั้งพวกพัดลมระบายความร้อนพวกอะไรเนี่ยเราควรเป่าออกให้หมดอย่าให้มันมีฝุ่นตกค้าง ครับผม การดูแลรถสำหรับมือใหม่ก็น่าจะ มีประมาณเท่านี้ นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเพราะว่ารถก็ ช่วงรถใหม่อยู่ไม่ค่อย จะมีปัญหาอะไรนะครับ โอเค น่าจะหมดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถไถกันใหม่นะครับ วันนี้ผมก็ไปทำงานเพิ่งจะเอารถมาจอดไว้แต่ผมยังไม่ได้เป่าลมไม่ได้เป่ากรองไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผม หลังจากอัดคลิปนี้เสร็จผมก็จะไปทำความสะอาดห้องเครื่องของรถนะครับ อารมณ์เข้าไปเป่าฝุ่นเป่าอะไรออกให้หมด อัดจระบีไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ถอดกรองออกมาเป่า การเป่ากรองนี่ ส่งผลต่อตัวรถมากเลยนะครับ แรงรถก็จะดีประหยัดน้ำมันควันไม่ดำนะครับ โอเคมีโอกาสเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปลงให้ได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ